ครับวันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ มาเที่ยวดูซู อควาเรียมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซู อควาเรียม นะครับแค่หน้า ซู อควาเรียมเราก็เห็นปลาฉลามตัวใหญ่นะครับอ้าปากอยู่ นะครับ เป็นทางเข้านะครับ อาคารทางเข้า เดี๋ยวซื้อ ตั๋วครับ ซื้อตั๋วเข้าไปดูอควาเรียมกัน อ่าเดี๋ยวซื้อตั๋วกันครับ ป่ะ
ซื้อตั๋ว
อ่าซื้อตั๋วที่นี่นะครับ ผู้ใหญ่ไทย สองร้อยห้าสิบครับ มาครับ ซื้อตั๋วแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทต่อคนนะครับ ผู้ใหญ่ เด็กเด็กโตก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ สองข้าง ก็จะเป็นน้ำนะครับ เดินผ่านสะพานน้ำไป
อ๋อมีอะไรลูกกับจระเข้ก่อน
ซู อควาเรียมนะครับ วันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับ ไม่ใช่วันหยุด เข้ามาเริ่มเข้ามา อันนี้หน้าหน้าทางเข้านะครับ ก็จะมีกรงจระเข้
เรียกเห็นก่อน
มีจระเข้ตัวเล็กอยู่
เอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว กระต่าย โอ้โหมันน
นี่เป็นอะไรครับอ๋อกระต่ายครับ กระต่าย อ่าตรงนี้ก็จะเป็น มีปลาตีนด้วยนะครับ โอ้ปลาตีนนี่ตัวโตกว่าที่ผมคิดไว้นะครับ ปลาตีน ตัวยาวประมาณเออโน่นนะครับยี่สิบห้าเซนสามสิบเซนนะครับ ตัวใหญ่เนาะ
ปลา ปลา
ปลาตีน
ปลาตีน
นะครับ ปลาตีนยักษ์อ๋อนี่ตัวนี้เป็นปลาตีนยักษ์
โอ้ยไงปลาตีน นี่เลยนี่อะไร
อันนี้ในเป็นปลาน้ำจืดครับ
เต่า มันว่านอนไหม มันถึงรู้เหรอ
อันนี้เป็นทางเข้าแล้วนะครับซู อควาเรียม เชียงใหม่นะครับ อ่านี่เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ กิจกรรมปลาคาร์ฟดูดนม
ร้อน
อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น โอ้นี่ นี่เป็นปลามังกรเงินปลา ช่อนอเมซอนนะครับ เนี่ยครับ ปลา อันนี้น่าจะเป็นปลาบึกเผือก อันนี้เป็นบ่อด้านหน้าทางเข้านะครับ ทางเข้าซูอควาเรียม อ่านี่ทางเข้าซูอควาเรียมนะครับ นี่จุดถ่ายรูปนะครับจุดถ่ายรูปหน้างาน หน้าทางเข้าซูอควาเรียมทางเข้านะครับปากทางเข้า ประตูเข้ากันแล้วกันครับ มาตรวจบัตรครับ อ่า ไปน้องเยี่ยป่ะ พาลูกมาด้วยครับ เล็ก เดินได้แล้วครับสองขวบกว่า แต้มข้อมือนะครับ เอาจะแต้มข้อมือก่อน เข้ามาครับจะเป็น อุโมงค์มืดๆนะครับผมจะไม่เปิดแฟลชนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ครับเริ่มด้วยตู้ปลาเล็กๆนะครับวางด้านข้าง อ๋อตัวนี้เป็นกุ้งนะครับกุ้ง กุ้งสีครับประมาณกุ้งเคฟิชอะไรประมาณนั้นครับ นี่ครับ อ่า เนี่ยครับเขาก็จะมีคำอธิบายครับ
ที่สามารถงอกใหม่ได้ตลอด
ตรงนี้จะเป็นตู้ปลา
ปลาดาบลาว ปลาที่มีรูปร่างคล้ายมีดดาบ เป็นปลาหายากใกล้สูญพันธุ์จากแม่น้ำโขง นอกจากนั้นแล้ว น้องนิกกี้ยังมีกลุ่มสัตว์น้ำที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้า เพื่อใช้ในการป้องกันตัวเองจากศัตรูและใช้ล่าเหยื่อ
ตู้แรกนะครับ ต่อไปนะครับ
มาให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ ได้แก่ ปลาไหลไฟฟ้า ปลาดุกไฟฟ้า
นี่จะเป็นตู้
ปลา
นะครับ
บ้า และปลาผีดำค่ะ
ตู้ปลาทรงกลมนะครับ อันนี้เขาติดป้ายว่าปลาหนวดพราหมณ์นะครับปลาหนวดพราหมณ์ ปลาตัวเล็กๆนี่เห็นก้างนะครับ หาป้ายอ่านก่อนครับ อ๋อตรงนี้เป็นปลากัดนะครับ ตู้ปลากัด อ่าส่วนตู้นี้เป็นตู้ใหญ่นะครับ นี่เป็นตู้ใหญ่นะครับ
ไหว
โอ้ ปลาไหลมันหลับอยู่ตรงนี้
ไหลไต นี่ก็แบบเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อครับ อ่าอันนี้ ปลาหมอสีมาลาวีนะครับ อ่าตู้นี้มาดูตู้นี้ครับ โอ้ปลาจระเข้อยู่ด้านข้างนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยมันเหมือนไม่ได้สวรรค์ โอ้โห ดูแบบนี้ เฮ้ยดูตัวนี้ดิ พี่สบายใจเลยเออมันจะมันจะขีดตั้งหลังนะในการเคลื่อนที่มันจะได้ใจหาย
ปลาไหลผีนะปลาอาบานะครับ
ปลาไหลผี ปลาไหลผี อาบาอาบา
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อน้องนิกกี้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
อันนี้เป็นปลาไหลผีนะครับ
ความมหัศจรรย์แห่งระบบนิเวศของสายน้ำและพันธุ์สัตว์น้ำหายากบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำสายหลักของไทย
มาดูตู้นี้ นี่จะเป็นปลากระเบนนะครับปลากระเบนตรงนี้
ซึ่งเลือกที่หล่อเลี้ยงหลายชีวิตในแต่ละภูมิภาค และสายพันธุ์สัตว์น้ำที่น่าสนใจ ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนทวีปอเมริกาใต้ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำความรู้จักกับสายพันธุ์สัตว์น้ำกันเลยค่ะ โซนแรก น้องนิกกี้จะพาไปรู้จักสายพันธุ์สัตว์น้ำที่มีถิ่นกำเนิดมาจากแม่น้ำสายหลักในประเทศไทย ชนิดแรกคือ ปลาเสือปอลายคู่ ลักษณะลำตัวมีแถบสีดำคาด
ปลาไหล
แต่มีสี่แถบที่อยู่ระหว่างปลาเห็นชัดเจนค่ะ
อ่าเดี๋ยวเข้าไปข้างใน ดูตู้นี้
นอกจากนั้นแล้วยังมีตู้ทรงกระบอกขนาดเล็กที่รวมสายพันธุ์ปลาที่น่าสนใจอีกสามชนิด คือ ปลาฉลามหางไหม้ ลูกปลากราย และปลาก้างพระร่วง เป็นปลาที่มีลำตัวที่ใสที่สุดในโลก โซนที่สอง น้องนิกกี้จะพาไปพบกับสายพันธุ์สัตว์น้ำจืดกินเนื้อที่มีแหล่งกำเนิดจากลุ่มแม่น้ำอเมซอน
ครับ
ตลอดจนสัตว์น้ำหายากทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ชนิดแรกเรียกว่าปลาหนวดพราหมณ์ปลาชนิดนี้จะมีหนวดยาวๆอยู่รอบปาก อันที่จริงแล้วคือปลายครีบที่พัฒนามาเป็นหนวดยาวๆ มีไว้เพื่อใช้ในการหาอาหาร ชนิดต่อมาจะเป็นกลุ่มสายพันธุ์สัตว์น้ำที่มาจากลุ่มน้ำ
ผมจะถ่ายทำเป็นบรรยากาศของ
ใต้ ไม่ว่า
ซู อควาเรียมนะครับ
ปลามังกร
จะไม่พูดอะไรมาก
ปลากดหางแดง ปลากด
จะให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ปลาดุกหนามไนเจอร์
แต่ตัวนี้
เออร์วินค่ะ และก็มาถึงโซนที่สามโซนนี้น้องบิกกี้จะพาไปรู้จักสายพันธุ์สัตว์น้ำที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ความสวยงามและรูปร่างอย่างพิเศษให้กับสัตว์น้ำเพื่อให้เข้ากับการดำรงชีวิตตามสภาพแวดล้อมของมัน ได้แก่
ป๋า
ปลากระเบนโมโตโร่ปลาที่มีพิษบริเวณโคนหาง ปลาแซลมอนทอง ปลาที่มีลำตัวเป็นสีเหลืองทอง
เอามีแคสเปอร์ด้วยนะครับ
ปลาเวลแคทฟิชปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ติดอันดับสี่ลำตัวมีสีขาวเหลืองสวยงาม ปลาสเตอร์เจียน ปลาที่มีรูปร่างคล้ายปลาฉลาม เป็นปลาที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกเท่าที่มีการบันทึกมา และมีผักที่ให้รสชาติดีที่สุดและแพงที่สุด
มาทางเข้านะครับ เมื่อกี้เป็นแค่เรียกน้ำย่อยนะครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะครับ
แอคโซลอทหรือหมาน้ำ
งูนะครับงูมีไหน
ของจริง
ของจริงไง
งูเหรอ
มีงูด้วยครับ
ไปก่อน บ๊ายบายไปก่อนครับ
จะเป็นอุโมงค์คล้ายๆถ้ำเดินเข้ามาเรื่อยๆ สัตว์แปลกตามากมาย อ๋อ ตัวนี้เป็น มันชื่อว่าอะไรเนี่ย
เฮ้ย spider
กบแฟนซีนะครับ
ตอนเห็น spider เปล่า นั่นน่ะข้างหน้าหนูอะ
เนี่ยนอนตรงนี้
อย่าหลอก
กบแฟนซี
อะไรอ่ะ
อุ้ย
ยังไม่เห็นเลยสักตัว
มุมยักษ์
กบ
นี่มีแมงมุมยักษ์ด้วยนะครับ
นี่หนูจะแก้เข้าไปใกล้ๆแมงมุมมันได้หรอ
ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรจิ้งเหลนลิ้นฟ้า สัตว์เลื้อยคลานก็มี โอ้เป็นงูนะครับ ไม่มีชื่อบอก
อะไรเนี่ย ไอ้ขยุยขยุยนี่คืออะไรนะรู้เปล่าไอ้ขยุยขยุย มองเงิน
นี่ครับมีกุ้ง
เห็ด มันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง กลัวเลย กลัวก็มาใหม่
นะครับ
ปากการังลูก อะไร
กุ้งนะครับไป เอานะครับทางเข้านะครับ นี่ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะครับ อืม อืม เรื่อยๆครับเรื่อยๆ อันนี้ปลาการ์ตูนลายปล้องนะครับ ตัวนี้หัวเอ็นตัวไหนครับ อันนี้เป็นปลาการ์ตูนส้มขาว เข้าไปเข้าไป อันนี้เป็นปลาการ์ตูนอานม้านะครับ นี่ จะเป็น ปลาดาวครับ ปลาบูน ข้างนอกเลย ข้างในนี่ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ อันนี้หอยหอยงวงช้างนะครับ โอ้ปลาตัวนี้สวยครับ เหรอ นะครับ